สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องการดั้มซิ่งนะครับ วันนี้เรามาเลี้ยงบัวนะ มาทำบะไอมาทำงานด้วยก็มาเลี้ยงบัวด้วย ก็ผมก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ไม่เห็นผมถ่ายลงนะครับ ก็ไม่มีเวลาว่างเนาะ ช่วงโควิดด้วยไปถ่ายไหนก็ไม่ได้ นู่นนะ โกดังอยู่นู่นครับขาวๆ เจ๊ปล่อยให้สั่งให้ปล่อยบัวนะครับ ปล่อยบัวไม่ได้หรอกนู่นมันจะออกรั้วครับ กลายเป็นเด็กเลี้ยงบัวเลยทีนี้ ก็มีเวลาว่างได้ที่จะได้ถ่ายคลิปลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ คลิปนี้ไม่มีบรรยายนะครับให้ดูไปเรื่อยๆครับ บัวน้อยเดี๋ยวเราไปเล่นกับบัวน้อยกันนะครับ แล้วเรามาดูกันว่าบัวมันจะชนเราอีกไหม บัวน้อย บัวน้อยน้อย ไปไหนเดินหนีอีก เดี๋ยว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  รอด้วยสิ จับได้แล้ว <laughs> ไอ้บัวน้อย เห็นไม้ไม่ได้กลัว ถ้าเราไม่ถือไม้มันก็เดินมาชนอีก เฮ้ยบัวก็พร้อม มีหญ้าก็ไม่ค่อยกินอีก เราจะพาไปดูหูยาว หูยาวลำบึก หูถึงพื้น แต่ดูตัวพร้อม มองหน้าฮะ มองหน้าเหรอ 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 อืมอืมอืมมันไล่ชนกันเลยอะ หวงลูกครับ หน้าจอก็แตกเอ้ย มีเงินเปลี่ยนครับ แง่ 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 หอยตัวหนึ่งหายไปใส่ มาแล้วบักแดงหน่อย บักแดงน้อย บักแดงน้อย มาจากไหนวะ ฮะ หยอก จับได้นะครับ วิ่งวิ่งหนีวิ่งหนี เห็นกล้องไม่ได้อายกล้องเหรอ โอ้ย หมาแม่เองบ่ เอามาเลี้ยวก่อนไม่เลี้ยว เดี๋ยวมันไปกินอ้อยเขา ถ้าดูในกล้องมันดูไม่ค่อยผอมนะครับ ดูหญ้าเยอะแยะพากันเดินไปไหนไม่รู้ เอ้ยไม่เหมือนควายเลย ก็คลิปนี้อาจจะ สั้นๆครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องการดั้มซิ่งนะครับ เพราะว่าผมต้อง ขอโทษอีกรอบหนึ่งครับเพราะไม่มีเวลาว่างเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย นานๆจะลงทีนึง ถ้ามีเวลาก็จะได้จะได้ลงให้ดูครับว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ